วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ยี่สิบ
วันนี้วันที่ยี่สิบตุลาคมสองห้าห้าเจ็ดมายกสะดุ้งอยู่ตรงบ้าน
ตุลาสองห้าเจ็ด พากันมายกสะดุ้ง อยู่สายโทสายตี สายตีสองบ่
ที่สอง
น้ำกำลังหลากเลย อ่ายกขึ้นแล้วหมานบ่
โอเค
โอ้ยบ่อยากอายกล้องดอกเว้ย <laughs>
ไอ้หลุด เสียดายใช่ไหม
คือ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  เขาท่าอยู่ดอก เอาหยองเก็บไว้หยอง
ไอ้หนูถอยลูก
เก็บเร็ว ขณะนี้เวลาห้าโมง จะหกโมงแล้วแหละแต่ว่าแดดยัง แรงอยู่ มากับคุณนายแอล
โอ้ยมาอีกตัวนั้น
กับเสียดิด นู่นนายเอ็มไม่รู้ทำอะไร
พี่เอ็มกำลังงมทรายไอ้หนูถอยเดี๋ยวโดนหัวน้อยลูก
เก็บปลาวะลูกเก็บช่วยแม่แอลอ่ะ
โอเค เสียดายตัวนั้นไป
โอเค รอบนึงซ้ำนี่ก็โอเคแล้ว
แปะได้ปะ